สวัสดีค่ะ วันนี้ จะพาเพื่อนๆมาชมกุ้งนะคะ ตัวใหญ่ๆ อร่อยอร่อย กุ้ง ตอนนั้นเราเคยบอกไว้ว่าในการเพาะเลี้ยงกุ้ง อันนี้คือกุ้งขาว ตอนนี้ ประมาณ 3 เดือนแล้ว เราก็จะจับกุ้งไปขาย แล้วก็มาทำอาหาร วันนี้เมนูเด็ดของเราคือนึ่งกุ้ง อร่อยอร่อยรสแซ่บๆจัดจ้าน อันนี้กุ้ง จากบ่อของเราในยุคเศรษฐกิจพอเพียงในการเลี้ยงกุ้ง ตอนนี้กุ้งก็ได้ที่แล้วโดยประมาณ 2-3 เดือน อันนี้ 3 เดือนนะคะ 3 เดือนเราก็ได้กุ้งตัวโตๆขนาดนี้ นะคะในยุคเศรษฐกิจพอเพียงกุ้งขาวนะคะนี่นะคะ ตัวใหญ่ๆแซ่บๆรสชาติอร่อยๆนะคะ กุ้งตัวโตๆ วันนี้ครูชุก็พามาฝากเพื่อนๆได้รับชมกุ้งตัวใหญ่ๆรสแซ่บๆอร่อยๆเมนูวันนี้ร้อนๆการนึ่งกุ้งร้อนๆเลยนะคะเห็นควันขึ้นไหมนี่นะคะ กุ้งตัวโตๆกุ้งตัวใหญ่ๆน่ารับประทานรสแซ่บๆอร่อยๆกับเมนูในการนึ่งกุ้ง นะ รสชาติ อร่อยมากนะคะนี่นะคะ รับประทานกุ้งตัวโตๆร้อนๆนะคะ กุ้งของเราจากบ่อยุคเศรษฐกิจพอเพียงในการเลี้ยงกุ้งสำหรับชาวเกษตรกรนะคะ ที่ทำการเพาะกุ้งหรือเลี้ยงกุ้งขายในยุคนี้นะคะ ตัวใหญ่ๆ แซ่บๆอร่อยๆวันนี้ครูชุก็พามาฝากเพื่อนๆนะกุ้งตัวใหญ่ๆ รสชาติอร่อยๆแซ่บๆนะคะ กุ้งก็มีประโยชน์มากมายนะคะทำรายได้ให้กับเกษตรกร ปีหนึ่ง 3 เดือนครั้ง ปีหนึ่งก็ 3 ครั้ง 3 เดือนจับ มามีรายได้เอาไว้เลี้ยงครอบครัว ได้รายได้แล้วก็เอาไว้ทำอาหารเมนูกุ้งสารพัดต้มยำกุ้งนึ่งกุ้งผัดเผ็ดกุ้งสารพัดในเมนูในการทำอาหารของเมนูกุ้งรสชาติอร่อยอร่อยแซ่บๆในครั้งนี้ในการนะคะนี่นะคะในการเลี้ยงกุ้งตอนนี้เราก็จับมาขายได้แล้ว แล้วก็มาทำรับประทานอาหารได้นะคะ กับเมนูกุ้งอร่อยอร่อย วันนี้นะคะครูชูก็ได้พามาฝากเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับเมนูต้มยำกุ้งนึ่งกุ้ง เมนูนี้สำหรับไว้รับประทานนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจให้กับครูชุติมาพร ชาแนลเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ